ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินชัดเจน
พอดีว่า เจี๊ยบมีปัญหาในเรื่อง ค่ะ ก็คือว่าเจี๊ยบอยากจะถามคำถามก็คือว่าเจี๊ยบยัง มีปัญหาในเรื่องของการพบลูกค้าที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ๆซึ่งพูดง่ายๆก็คือลูกค้ารวยๆเราเปิดใจโอเคแล้วก็คือกับเขาโอเคกับสิ่งที่เราเสนอไปทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
แต่เจี๊ยบจะมีคำเขาอยากได้ในเรื่องของการบริการ
อืม
เขาอยากให้เขาอยากรู้เพียงแค่ว่าเราอ่ะจะดูแลเขาได้ไหม
อืม
เราจะมีคำพูดยังไงคะพี่ให้เขามีความเชื่อมั่นและเชื่อเชื่อถือในตัวเราอะค่ะ
อืม
ว่าเราเป็นมืออาชีพและสามารถดูแลลูกค้าได้ค่ะ
อืม รู้จักคนรู้จักหรือไม่รู้จักครับ
คนไม่รู้จัก
อ่า ถ้าถ้าคนไม่รู้จักอาจจะยากหน่อยนะครับ ถ้าถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยถ้าคนรวยที่ไม่รู้จักมาก่อนอาจจะยาก ต้องบอกว่ายากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นคนรวยที่เรารู้จักอย่างที่คุณเจี๊ยบบอกว่าผ่านแล้วเข้าใจได้แล้วโอเคสินค้าชอบแล้วเนี่ยนะครับเขากลัวในเรื่องของการบริการเอ่อจริงๆเราต้องทำให้เขารู้สึกชอบในตัวเราด้วยแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม แล้วเราจะมีความคำพูดยังไงบ้างคะพี่แบบว่าอยากให้เขาสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเขาอะค่ะ
พูดจากหัวใจเลยครับ
ว่า มีคำพูดใช่
ไม่ไม่มีครับนะเจี๊ยบครับคำพูดมาจากต้องมาจากหัวใจของนาเจี๊ยบที่แบบว่าเขาสัมผัสได้ว่านี่คือคำพูดของนาเจี๊ยบมาจากใจเพราะฉะนั้นถ้านะถ้าผมเป็นนาเจี๊ยบคือผมเป็นคนแบบนี้คือผมพูดแบบนี้ แล้วผมจะพูดอะไรผมพูดผมจริงใจยังไงผมพูดไปเลยครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาก็จะรู้สึกสัมผัสได้อย่าใช้คำพูดเพราะๆหรือ วิธีการคำพูดของผมนะเจี๊ยบเอาไปใช้ไม่ได้ แล้วคำพูดของนาเจี๊ยบผมก็เอาไปใช้ไม่ได้ นะครับคนที่เขาประสบความสำเร็จเขามีตังค์เยอะๆเขาผ่านคนเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะดูว่าเราท่องมาเราปรับตัวมาหรือเป็นตัวตนของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย นาเจี๊ยบเป็นตัวตนของตัวเองไปเลยครับ แล้วคนรวยเนี่ยผมคิดว่าเขารับได้ ทุกประเภท แต่เขาจะรับไม่ได้ถ้าเราพยายามแกล้งทำเป็นอีกอีกตัวหนึ่ง
โอเค
นะเพราะนาเจี๊ยบพูดกับเขาเลยว่าสงสัยอะไรยังไงหรือพูดได้เลยครับตรงๆได้เลยครับ จงเป็นตัวของตัวเอง
โอเคค่ะ
อืม
ค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมอาชีพของเราเนี่ยมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือ be yourself คือจงเป็นตัวของตัวเอง อาชีพของเรา สำหรับผมอ่ะ ผมชอบอาชีพนี้มากเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เราเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง ได้อย่างดี เราไม่ต้องเสแสร้งอะไรเลยพูดตรงๆนะฮะพูดตรงๆทำอะไรได้ตรงๆ แบบ ไม่พอใจก็ ก็ไม่ต้องขายจบ พอเราไม่ขายเขาจะซื้อ จริง แต่ถ้าเราพยายามขายเราพยายาม แบบลูกค้าชอบแบบนี้เราก็พยายามทำแบบนี้เพื่อให้เขาชอบอะไรเงี้ยเราทำไม่ได้นาน นะเพราะฉะนั้นอย่าทำผมจะแนะนำเราว่าอย่าทำคือเป็นแบบเนี้ย จงเป็นตัวของตัวเอง เพราะน้าเจี๊ยบมีเสน่ห์มากอยู่แล้วนะผมดูจากการพูดคุยอ่ะคือแบบตรงๆน้าเจี๊ยบอะตรงๆให้น้าเจี๊ยบปั้นคำพูดอ่ะมันไม่ได้
ค่ะ
บอกว่าพูดแบบนี้นะน้าเจี๊ยบพูดสวัสดีค่ะแล้วก็อย่างนี้อย่างนู้นน้าเจี๊ยบพูดได้เหรอมันไม่ได้มันสตอ ถูกป่ะเพราะฉะนั้นน้าเจี๊ยบต้องแบบ
<laughs>
มันต้องแบบปึ้งปึ้งอ่ะเออใช่ป่ะดูจากบุคลิกอ่ะคือ
ใช่ค่ะพี่
เออเพราะฉะนั้นนะเจี๊ยบจงเป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละครับพูดกับเขาแบบแบบชัดๆว่ามันเป็นแบบนี้วิธีการแบบนี้ทำงานแบบนี้นะเจี๊ยบทำงานแบบนี้นะเจี๊ยบทำงานแบบนี้เจี๊ยบทำงานแบบนี้แบบนี้
ใช่
จะให้รับรองอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เออคือได้แบบเนี้ย อืม ประมาณอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะลูกค้าจะชอบฮะ สินค้าเป็นแบบนี้พูดแบบนี้ตรงๆแบบนี้ ห้วนๆแบบนี้แบบนะเจี๊ยบอ่า อ่ามันก็จะลูกค้าจะซื้อ แต่ถ้า นะเจี๊ยบมาพูดเพราะเพราะโอ้น่ากลัว <laughs> ถูกป่ะ <laughs> นะเพราะอาชีพเราเนี่ยจะเป็นอาชีพที่สุดยอด
หนูเคยหนูเคยหลายครั้งแล้วที่แบบว่า
ครับ ครับ